คนไทยกับเรื่องตำนาน และวิถีชีวิตเป็นของคู่กัน จึงไม่แปลกใจว่าในบ้านเราตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมักจะมีตำนาน เรื่องเล่าลึกลับที่สืบทอดต่อกันมาอย่างน่าสนใจ บางเรื่องได้ยินถึงกับขนลุก บางเรื่องก็เป็นเรื่องราวของความรัก ทำให้แต่ละสถานที่มีเรื่องเล่าขึ้นมา ใครที่อยากไปเห็นสถานที่จริงๆ พร้อมรู้เรื่องราวของตำนานลึกลับ ไปชมกันได้เลยครับ เปิดตำนานลึกลับ10ที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยจากรุ่นสู่รุ่น 1. พระพุทธรูปพูดได้วัดศรีชุม จังหวัดสุโขทัย วัดศรีชุมเป็นโบราณสถานสำคัญในเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย วัดนี้เป็นที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปอยู่ในมณฑปชื่อว่า พระพุทธอจนะเป็นที่เลื่องลือถึงความศักดิ์สิทธิ์และสวยงามมากๆ มีเอกลักษณ์ชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม และสักการะอย่างไม่ขาดสาย สถานที่นี้ตั้งอยู่ที่ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยถนนจรดวิถีทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ตำนานของวัดศรีชุม เรื่องเล่าของวัดศรีชุมนี้คือพระพูดได้ พระในที่นี้ไม่ใช่พระสงฆ์แต่อย่างใด แต่เป็นพระพุทธอจนะ พระพุทธรูปของวัดนั่นเอง ที่มาของเรื่องนี้มีอยู่ว่า เมื่อครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงยกกองทัพไปปราบกบฏที่เมืองสวรรคโลก ได้มีการมาชุมนุมที่วัดศรีชุมก่อน การรบในครั้งนี้เป็นการรบระหว่างคนไทยเราด้วยกัน ทำให้เหล่าทหารไม่มีกำลังใจในการรบ และไม่อยากรบ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงได้มีการวางแผนสร้างขวัญ และกำลังใจให้กับทหารเหล่านั้น โดยการให้ทหารนายหนึ่งปีนบันไดขึ้นไปทางด้านหลังขององค์พระพุทธรูปและพูดให้กำลังใจแก่เหล่าทหาร และด้วยเหตุนี้เองครับที่ทำให้เกิดตำนาน พระพุทธรูปพูดได้ อีกทั้งวัดศรีชุมแห่งนี้ยังได้มีการจัดพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาอีกด้วย เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญมากๆอีกแห่งของบ้านเรา 2. ตำนานคำชะโนด ตำนานผีจ้างหนัง จากเรื่องเล่าที่โด่งดังจนต้องเอามาทำเป็นภาพยนตร์ คำชะโนดหรือป่าคำชะโนดตั้งอยู่ในวัดนาคินคำชะโนด เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านศรัทธา ด้านในของป่าคำชะโนดลักษณะเป็นเกาะป่า มีน้ำล้อมรอบมีพื้นที่บนเกาะประมาณ 20 ไร่ รวมไปถึงที่นี่ถูกปกคลุมไปด้วยต้นคำชะโนดสูงใหญ่ ทั่วทั้งเกาะ ที่ป่าคำชะโนดมีศาลเจ้าปู่ศรีสุทโธเราจะเห็นผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ ต่างเดินทางเข้ามากราบไหว้กันไม่ขาดสาย โดยอีกด้านหนึ่งของศาลเจ้าปู่ศรีสุทโธ นักท่องเที่ยวจะเห็นรากต้นไทรขนาดใหญ่ ที่ชาวบ้านนิยมเข้ามากราบไหว้บูชาด้วยเช่นเดียวกัน สถานที่นี้ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ตำนานของคำชะโนด ป่าคำชะโนดเชื่อกันว่าเป็นดินแดนลี้ลับของพญานาคและเป็นทางเชื่อมต่อเมืองบาดาล ปกครองรักษาโดยพญานาคราชปู่ศรีสุทโธ และองค์แม่ศรีปทุมมานาคราชเทวี ภายหลังพญานาคราชปู่ศรีสุทโธได้ทำสงครามกับเจ้าพ่อสุวรรณนาคเพราะต่างฝ่ายต่างเข้าใจผิด ซึ่งกันและกันจนพื้นโลกสะเทือนเดือดร้อนไปสามภพจนรู้ถึงพระอินทร์ และพญานาคราชปู่ศรีสุทโธ ก็ได้สร้างแม่น้ำเสร็จก่อน ปลาบึกจึงได้อยู่ที่แม่น้ำโขง และพญานาคราชปู่ศรีสุทโธ จึงเหาะไปเฝ้าพระอินทร์ทูลขอทางขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับโลกมนุษย์เอาไว้3แห่ง ได้แก่ที่ธาตุหลวงนครเวียงจันทร์ ที่หนองคันแท และที่พรหมประกายโลกหรือคำชะโนดนั่นเอง ที่นี่จึงเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเล่าลือสืบเนื่องกันมา นอกจากนี้ยังมีตำนานผีจ้างหนัง จนถูกนำมาดัดแปลงทำเป็นภาพยนตร์ โดยเริ่มจากมีบุคคลลึกลับได้ จ้างวานให้บริษัทหนังกลางแปลง ไปตั้งฉายหนังกลางทุ่งคำชะโนด ด้วยค่าจ้าง 4,000 บาท และจะต้องฉายให้เสร็จก่อนเวลาตี 4และออกมาก่อนฟ้าสว่าง โดยห้ามหันหลังกลับไปมองด้านหลังเด็ดขาด 3. ตำนานความรักถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เชียงราย ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดอยนางนอน จังหวัดเชียงราย นักธรณีวิทยาได้จัดลำดับให้ ถ้ำหลวงเป็นถ้ำที่ยาวเป็นอันดับที่ 4 ของประเทศไทย ด้วยความยาวทั้งหมด 1316 เมตร เป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ มีน้ำซับตลอดทั้งปี และจะมีน้ำไหลในช่วงฤดูฝน ภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยสวยงาม เกล็ดหินสะท้อนแสง ธารน้ำและถ้ำลอด ถ้ำหลวงจึงเป็นหนึ่งในถ้ำที่ยังคงมีการสำรวจจากนักท่องเที่ยวอยู่ตลอด เพราะยังไม่มีใครเคยไปถึงจุดที่ลึกที่สุด และมีค้างคาวอาศัยอยู่ด้วย ตำนานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ตำนานที่ 1 เจ้าหญิงแห่งเมืองเชียงรุ้งแห่ง 12 ปันนา ได้รักกับชายเลี้ยงม้าในวังและทรงตั้งครรภ์จึงหนีตามกันไปจนถึงที่ราบใกล้แม่น้ำโขง ขณะนั้นเจ้าหญิงก็ทรงครรภ์ได้หลายเดือนแล้วจึงเดินทางต่อไม่ไหว ชายหนุ่มจึงอาสาออกไปหาอาหารมาให้ แต่หายไปไม่กลับมาอีกเลย เจ้าหญิงโดนทหารของพระราชบิดามาล้อมจับได้ และทราบข่าวว่าชายคนรักถูกฆ่าโดยทหารของพระราชบิดาไปแล้วในป่า นางเสียใจมาก เลยเอาปิ่นปักผมแทงพระเศียรตนเอง จนเลือดไหลออกมาเป็นสายกลายเป็นแม่น้ำแม่สาย ร่างที่นอนเหยียดยาวจากทิศใต้จรดทิศเหนือ ก็กลายเป็นดอยนางนอน และตรงท้องที่นูนขึ้นมาก็เป็นดอยตุง อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ ตำนานที่สอง พญานาคตัวหนึ่งออกตามหาลูกสาวที่ถูกพญาครุฑลักพาตัวไป จนพบลูกสาวนอนอยู่ตรงบริเวณที่เป็นต้นน้ำ ปัจจุบันเรียกว่าขุนน้ำนางนอน พญานาคขอลูกสาวคืน แต่พญาครุฑขอแลกตัวนางกับทองคำ ทุกวันนี้แหล่งน้ำที่พญานาคนำทองคำขึ้นจากบาดาลนั้นเรียกว่าหนองตานาค บริเวณที่พญานาคส่งทองคำให้พญาครุฑเรียกว่าหนองละกา ส่วนทองคำถูกนำไปเก็บไว้ที่ถ้ำทรายทอง และพญานาคยังได้สร้างเจดีย์เป็นอนุสรณ์ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าพระธาตุจอมนาค จนถึงปัจจุบัน ตำนานที่สาม เจ้าหญิงเมืองพุกาม กรีธาทัพออกตามหาเจ้าชายที่นางรัก นางออกรบและขยายอาณาเขตมาเรื่อยๆ จนมาถึงเวียงสีทวง จึงพบกับเจ้าชาย แต่ปรากฏว่าเจ้าชายหนีหายไปกับสาวสวยชาวเวียงนี้อีกครั้ง นางรู้สึกเศร้าสลดจนตรอมใจตาย ก่อนตายได้ตั้งจิตอธิษฐานให้ร่างของนางกลายเป็นเทือกเขา ที่ชาวบ้านพากันเรียกว่าดอยนางนอน น้ำตาที่ไหลรินกลายเป็นขุนน้ำนางนอน ส่วนไพร่พลของนางก็กลายมาเป็นชนเผ่าหลากชาติพันธุ์บนภูเขาแห่งนี้นั่นเอง ตำนานขุนน้ำนางนอนนั้น afdiary ได้ทำตำนานนี้ไว้แล้ว ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ 4. ตำนานพระพุทธรูปเนื้อนิ่มประดุจมีชีวิต หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ สมุทรปราการ วัดบางพลีใหญ่ เป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน และมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ตั้งอยู่ริมคลองสำโรง มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ คือหลวงพ่อโต ที่ได้รับการกล่าวขานในความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหาร เป็นที่เคารพสักการะของชาวบางพลี พุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศมาขอพรจากองค์หลวงพ่อโตเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง ยังมีความเชื่อที่ว่า น้ำมนต์หลวงพ่อในด้านการรักษาผู้เจ็บป่วยให้ทุเลาลงจนหายเป็นปกติได้ ตำนานของหลวงพ่อโต ตามตำนานเล่าสืบกันมาว่า มีพระพุทธรูปสามองค์เป็นพี่น้องกัน ได้แสดงอภินิหารลอยตามน้ำมา ผ่านย่านชุมชนหลายแห่ง คนในท้องถิ่นจำนวนมากช่วยกันอัญเชิญขึ้นฝั่ง แต่ก็ไม่สามารถอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนฝั่งได้ ภายหลังพระพุทธรูปทั้งสามองค์ ได้แยกย้ายกันไปประดิษฐานในที่ต่างๆ องค์หนึ่งได้รับการอาราธนาขึ้นประดิษฐานที่วัดบ้านแหลมหรือวัดเพชรสมุทรวรวิหารจังหวัดสมุทรสงครามเป็นองค์พี่ อีกองค์หนึ่งถูกอาราธนาขึ้นประดิษฐานที่วัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นองค์กลาง สำหรับองค์หลวงพ่อโตนี้ได้ลอยเข้ามาในคลองสำโรงชาวบ้านได้อาราธนาท่านขึ้นที่ปากคลองสำโรง แต่ไม่สำเร็จจึงช่วยกันต่อแพชะลอไว้แล้วอธิษฐานว่า หากท่านประสงค์จะขึ้นโปรดที่ใด ก็ขอจงได้แสดงอภินิหารให้แพที่ลอยมาจงหยุดณที่นั้นเถิด เมื่อแอพลอยมาถึงบริเวณหน้าวัดบางพลีใหญ่ใน แพที่ผูกชะลอองค์ท่านหยุดนิ่งชาวบ้านจึงอาราธนาขึ้นเป็นองค์น้อง ความน่าอัศจรรย์ใจได้เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม ปี 2520 หลวงพ่อโตได้แสดงปาฏิหาริย์กล่าวคือองค์พระซึ่งเป็นทองสำริดกลับนิ่งดั่งเช่นเนื้อคน ประดุจมีชีวิตจนหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับพากันลงข่าวที่น่าอัศจรรย์ใจนี้ และมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศพากันมาชมบารมี ต่อมาในปี 2522 ได้เกิดปรากฏการณ์เช่นนี้อีกครั้ง 5. น้ำตาศักดิ์สิทธิ์ตำนานพญานาค เขาหงอนนาคจังหวัดกระบี่ เขาหงอนนาค ตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี จุดชมวิวหงอนนาค และยอดเขาหงอนนาคนั้น จะอยู่ส่วนปลายสุดของเส้นทางเดินป่า ซึ่งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 500 เมตร จากจุดนี้เราจะมองเห็นวิวทะเลกระบี่แบบพาโนรามาทีเดียว ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือชะง่อนผาที่ยื่นออกมาจากภูเขา เป็นจุดหวาดเสียวมากๆ เพราะสูงจากพื้นดินด้านล่างมาก และเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกัน แต่สำหรับการเดินทางขึ้นไปนั้น จะเป็นการเดินป่าที่ค่อนข้างยากลำบากพอสมควร จึงควรเตรียมร่างกายและอุปกรณ์ไปให้พร้อม ตำนานเขาหงอนนาค ชาวบ้านเชื่อว่าพื้นที่ละแวกนี้เป็นที่ของพญานาคตามตำนานเก่าแก่ที่เล่าสืบต่อกันมา โดยตำนานดังกล่าวเป็นต้นกำเนิดของชีอสถานที่ต่างๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกับพญานาคทั้ง เขาหงอนนาค หนองทะเล และเขาแหลมหางนาค และที่นี่เองเป็นจุดจบของเรื่องราวความรักของพญานาคที่ต้องหลั่งน้ำตาออกมา เกิดเป็นบ่อน้ำเล็กๆ ชื่อว่าบ่อน้ำตานาค บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้จะมีน้ำใสตลอดทั้งปีอยู่บนเขาหงอนนาค โดยเชื่อว่าถ้าอธิษฐาน และเอาน้ำนั้นมาลูบหน้า จะสมปรารถนาและเป็นสิริมงคล และอีกสถานที่ที่น่าสนใจได้แก่สะดือนาค ซึ่งเป็นบ่อน้ำเล็กๆ และมีน้ำไหลตลอดปีเช่นเดียวกัน เชื่อกันว่าทั้งน้ำตานาคและสะดือนาคนั้น เป็นน้ำที่มาจากแหล่งเดียวกัน แต่สถานที่ของบ่อน้ำทั้งสองนั้นห่างกันมากโดยมีการเชื่อมต่อตามแนวภูเขาซึ่งเชื่อว่าเป็นลำตัวพญานาคที่ทอดยาวออกไปจากหงอนนาคจนถึงสะดือนาคนั่นเอง 6. ตำนานพญาคันคากพิพิธภัณฑ์พญาคันคาก ยโสธร พิพิธภัณฑ์พญาคันคาก ตั้งอยู่อย่างโดดเด่นที่สวนสาธารณะพญาแถนอำเภอเมือง ของจังหวัดยโสธรริมอ่างเก็บน้ำลำทวน ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เล่าถึงตำนานเรื่องเล่าพื้นเมืองของชาวอีสาน เกี่ยวกับตำนานพญาคางคก และประเพณีบุญบั้งไฟ ภายในพิพิธภัณฑ์จะเป็นนิทรรศการเรื่องเกี่ยวกับที่มาของบั้งไฟ โดยจัดฉายเป็นภาพยนตร์4มิติ และนิทรรศการเกี่ยวกับคางคกชนิดต่างๆ ที่พบได้ในเมืองไทย รวมถึงวิถีชีวิตของชาวอีสาน และทางด้านเกษตรกรรม ตำนานพญาคันคาก ตำนานพญาคันคากเป็นเรื่องเล่าพื้นบ้านของชาวอีสานมาอย่างยาวนาน โดยมีเรื่องว่าพญาแถนเทพเจ้าแห่งฝนโกรธเคืองโลกมนุษย์มาก จึงแกล้งไม่ให้ฝนตกยาวนานถึง7 เดือน สร้างความเดือดร้อนให้ทั่วทุกสารทิศ ทั้งมนุษย์และสัตว์ต่างพากันล้มตายเป็นจำนวนมาก สรรพสัตว์ทั้งหลายที่รอดชีวิตต่างก็พากันมาชุมนุม และหาวิธีทางปราบพญาแถน โดยเริ่มจากการส่งพญานาคียกทัพไปรบกับพญาแถน แต่ก็ต้องพ่ายแพ้กลับมา พญาต่อแตนยกทัพไปปราบ แต่ก็ต้องพ่ายแพ้อีกเช่นกันจนท้อแท้สิ้นหวังไปตามๆกัน พญาคางคกจึงขออาสาที่จะไปรบกับพญาแถน และได้วางแผนในการรบ โดยให้ปลวกทั้งหลาย ก่อจอมปลวกขึ้นไปจนถึงเมืองพญาแถน เพื่อเป็นเส้นทางให้ทุกคนได้เดินทางไปสู่เมืองพญาแถนได้ มอดได้รับหน้าที่ให้ทำการกัดเจาะด้ามอาวุธที่ทำด้วยไม้ทุกชนิด ส่วนแมลงป่องและตะขาบให้ซ่อนตัวอยู่ตามเสื้อผ้าของไพร่พลพญาแถนทำหน้าที่กัดต่อย ในที่สุดพญาแถนจึงได้ยอมแพ้ และตกลงทำสัญญาสงบศึกกับพญาคางคก โดยมีสัญญาดังนี้ 1. ถ้ามวลมนุษย์จุดบั้งไฟขึ้นสู่ท้องฟ้าเมื่อใด ให้พญาแถนสั่งให้ฝนตกในโลกมนุษย์ เป็นที่มาขององค์การทำบั้งไฟ 2. ถ้าได้ยินเสียงกบเขียดร้อง ให้รับรู้ว่าฝนได้ตกลงมาแล้ว 3. ถ้าได้ยินเสียงธนู เสียงธนูหวายของว่าว ให้ฝนหยุดตกเพราะจะเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวข้าว หลังจากที่ได้สัญญากันแล้วพญาแถนจึงได้ถูกปล่อยตัวไปและได้ปฏิบัติตามสัญญามาจนบัดนี้ 7. ตำนานพญานาคบั้งไฟพญานาค หนองคาย ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคยังคงเป็นปริศนามาถึงทุกวันนี้ เพราะจะมีลูกไฟจำนวนมากหลายพันลูกต่อคืนที่พุ่งขึ้นจากแม่น้ำโขง สู่ท้องฟ้าในวันออกพรรษาของทุกปี โดยที่ไม่สามารถอธิบายถึงต้นกำเนิดได้ ก่อนปี 2529 บั้งไฟพญานาคนี้มีชื่อเรียกกันว่า บั้งไฟผี ลักษณะบั้งไฟพญานาค เป็นดวงไฟขนาดเล็กเท่าหัวแม่มือจนถึงขนาดเท่าไข่ห่าน มีสีแดงงอมชมพูออกสีบานเย็นหรือสีแดงทับทิม ไม่มีควัน ไม่มีเขม่า ไม่มีเปลว ไม่มีเสียง ไม่มีกลิ่น และจะเริ่มปรากฏจากเหนือผิวน้ำตั้งแต่ระดับ 1-30 เมตร พุ่งสูงขึ้นไปประมาณระดับ 50-150 เมตร เป็นเวลาประมาณ 5-10 วินาที แล้วว่าจะดับหายวับไปในอากาศ ทั้งที่ดวงไฟยังโตอยู่ ไม่ได้หรี่เล็กลงแล้วค่อยๆดับ และไม่มีลักษณะโค้งตกลงมาเหมือนดอกไม้ไฟ จึงทำให้บั้งไฟพญานาค เป็นปรากฏการณ์ที่น่าอัศจรรย์ใจ มาจนถึงปัจจุบัน ตำนานบั้งไฟพญานาค ความเชื่อของชาวอีสานนั้น เชื่อกันว่าในแม่น้ำโขงมีเทพเจ้าทางน้ำเรียกว่าพญานาคอาศัยอยู่ เดิมทีพญานาคที่อาศัยอยู่ในเมืองบาดาลนั้น มีนิสัยดุร้าย แต่พอพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดสัตว์ก็เกิดความเลื่อมใสในพุทธศาสนา เลิกนิสัยดุร้าย และคิดจะหันมาออกบวช แต่ก็ไม่สามารถบวชได้เนื่องจากเป็นสัตว์ พญานาคจึงปวารณาตนเป็นพุทธมามกะ และในวันออกพรรษาของทุกปี เชื่อกันว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กลับสู่โลกมนุษย์ เหล่าบรรดาพญานาคที่อยู่ในแม่น้ำโขงต่างแสดงความยินดี ด้วยการจุดบั้งไฟเฉลิมฉลอง เพื่อเป็นพุทธบูชา จึงปรากฏให้เห็นเป็นลูกไฟที่พุ่งขึ้นจากผิวน้ำ และนี่เองคือที่มาของบั้งไฟพญานาค 8. ตำนานยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัดโพ วัดโพท่าเตียน กรุงเทพมหานคร วัดโพท่าเตียนหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นวัดสำคัญอีกแห่งในกรุงเทพมหานคร ที่สร้างมาตั้งแต่ครั้งสมัยอยุธยา และยังเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรีอีกด้วย ภายในวัดโพมีศาสนสถานที่สำคัญหลายแห่งด้วยกันคือ วิหารพระพุทธไสยาสน์ ที่สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ3ของประเทศ โดยมีลักษณะพิเศษได้แก่พระบาทซ้ายและขวาซ้อนเสมอกัน โดยที่พระบาทประดับมุกภาพมงคล 108 ประการ นอกจากนี้ยังมีพระมหาเจดีย์4รัชกาล เป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่4องค์ ตั้งอยู่ถัดจากพระอุโบสถ ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว มีสถาปัตยกรรมบริเวณซุ้มประตูมีลักษณะเป็นไทยประยุกต์แบบจีน สวยงามมากๆ ตำนานยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัดโพ หลายคนคงเคยได้ยินตำนานกำเนิดท่าเตียนกันอยู่แล้วว่า ที่บริเวณท่าเตียนอันเป็นพื้นที่โล่งเตียนนั้น เป็นผลจากการต่อสู้ของยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพ โดยมียักษ์วัดพระแก้วเป็นผู้ห้ามทัพ โดยตำนานนั้นมีอยู่ว่ายักษ์วัดโพและยักษ์วัดแจ้งเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่งทางยักษ์วัดโพไม่มีเงิน จึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปขอยืมเงินจากยักษ์วัดแจ้ง เมื่อถึงกำหนดส่งเงินคืน ยักษ์วัดโพกลับไม่ยอมจ่าย ยักษ์วัดแจ้งจึงตัดสินใจข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาทวงเงินคืน แต่ยักษ์วัดโพไม่ยอมให้ ในที่สุดยักษ์ทั้งสองตนจึงเกิดการทะเลาะถึงขั้นต่อสู้กัน แต่เพราะรูปร่างที่ใหญ่โตมหึมา และมีกำลังมหาศาล เมื่อต่อสู้กันจึงทำให้ต้นไม้ในบริเวณนั้นถูกยักษ์ทั้งสองเหยียบย่ำจนล้มตายลงหมด หลังจากที่เลิกต่อสู้กันแล้วบริเวณที่ทั้งสองประลองกำลังกันนั้น จึงราบเรียบกลายเป็นสถานที่ที่โล่งเตียนไปหมด ไม่มีอะไรเหลือเลย ครั้นเมื่อพระอิศวรได้ทราบเรื่องราวการต่อสู้กัน ทำให้บรรดามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายในบริเวณนั้นเดือดร้อน จึงได้ลงโทษโดยการสาปให้ยักษ์ทั้งสองกลายเป็นหิน แล้วให้ยักษ์วัดโพทำหน้าที่ยืนเฝ้าหน้าพระอุโบสถของวัดโพ และให้ยักษ์วัดแจ้งทำหน้าที่ยืนเฝ้าพระวิหารวัดแจ้งเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ 9. ตำนานเขาสามมุกศาลเจ้าแม่สามมุก ชลบุรี ศาลเจ้าแม่เขาสามมุกมีอายุกว่า 103 ปี ตั้งอยู่บนเขาสามมุก ระหว่างบ้านอ่างศิลา และหาดบางแสนจังหวัดชลบุรี เป็นเรื่องลือถึงความศักดิ์สิทธิ์มาช้านาน โดยเฉพาะกับความเชื่อของแม่ค้าและชาวประมง ที่ก่อนจะออกทะเล มักเซ่นไหว้ศาลเจ้าแม่สามมุกด้วยมะพร้าวอ่อน ขนมเปี๊ยะและผลไม้ นอกจากนี้ยังมีผู้ศรัทธาแวะเวียนมากราบไหว้ขอพรอย่างสม่ำเสมอ ในบริเวณศาลเจ้าแม่สามมุก จะมีลิงที่อาศัยอยู่มาอย่างยาวนาน ซึ่งเชื่อกันว่าลิงนั้นเป็นบริวารของเจ้าแม่สามมุก หากมีใครมารังแกหรือจับลิงไปมักจะเกิดอาเพศ ล้มป่วย และเดือดร้อนกันทั้งครอบครัวอีกด้วย ตำนานเขาสามมุก มีเรื่องเล่าว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย มีหญิงสาวสวยที่มีชื่อว่าสามมุก เป็นชาวเมืองบางปลาสร้อย และกำพร้าบิดามารดามาตั้งแต่เกิด หญิงสาวอาศัยอยู่กับยายที่กระท่อมแห่งหนึ่งบริเวณเชิงเขาสามมุก ต่อมาสาวมุกได้พบรักกับชายหนุ่มที่มีชื่อว่า แสนผู้เป็นบุตรกำนันบ่ายเศรษฐีแห่งบ้านหิน อ่างศิลา ความรักของทั้งคู่เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ทั้งสองก็ต่างสัญญากันว่าจะรักกันไปชั่วนิจนิรันดร์ และได้สาบานต่อหน้าขุนเขาแห่งนี้ว่าทั้งสองจะครองรักกันชั่วนิจนิรันดร หากใครผิดต่อคำสาบานนี้ จะต้องมากระโดดหน้าผานี้ตายตามกัน โดยแสนได้มอบแหวนให้กับสามมุกเพื่อเป็นพยาน เมื่อกำนันบ่ายทราบเรื่องราวความรักของทั้งคู่ ก็เกิดความรังเกียจในความยากจนของสามมุก แสนได้พยายามขอร้องพ่อให้ไปสู่ขอสามมุก แต่กำนันบ่ายก็กีดกันและกักบริเวณแสนไว้ และบังคับให้แสนแต่งงานกับลูกสาวคนทำโป๊ะ และกำหนดพิธีการแต่งงานขึ้น ข่าวนี้ได้แพร่กระจายไปทั่วอ่างหิน อ่างศิลา จนสามมุกเองก็ได้รับรู้ถึงข่าวนี้ด้วย ในวันแต่งงานของแสนได้มีการจัดงานกันอย่างใหญ่โตสมเกียรติ สามมุกได้เดินทางมารดน้ำสังให้แก่คู่บ่าวสาว แสนรู้สึกว่ามีน้ำสังลดลงมาพร้อมกับแหวนวงหนึ่งตกลงมาด้วย แสนจำได้ดีว่าแหวนวงนี้เขาเป็นคนมอบให้สามมุก แต่พอเงยหน้าขึ้นสามมุกก็ได้วิ่งจากออกไปแล้ว สามมุกก็วิ่งหนีหายไปบนเชิงเขาริมหน้าผา และจบชีวิตโดยการกระโดดหน้าผา เพื่อบูชาความรักอันแสนบริสุทธิ์ครั้งนี้ แสนผู้ที่ให้คำสาบานไว้กับสามมุก เสียใจอย่างสุดซึ้งเขาจึงกระโดดลงหน้าผาตามสามมุกหญิงสาวสุดที่รักไป จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านที่ทราบข่าวพากันเศร้าสลดใจเป็นอย่างมาก จึงพากันสาปแช่งกำนันบ่าย ต่อมากำนันบ่ายได้นำถ้วยชามสิ่งของต่างๆมาไว้ในถ้ำตรงหน้าผาแห่งนั้นและตั้งชื่อภูเขาลูกนี้ว่าเขาสามมุก และชายหาดที่ติดกันว่าหาดบางแสน เพื่อเป็นอนุสรณ์รักแด่คนทั้งสองจนถึงปัจจุบัน 10. ตำนานพญากอบถ้ำเลเขากอบ ตรัง ถ้ำเลเขากอบ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีเสน่ห์มากๆจนที่นี่ถือเป็นหนึ่งในที่เที่ยว ด้วยการเข้าไปเที่ยวในถ้ำนั้น ต้อง adventure พอตัว ระยะการเที่ยวชมช่วงถ้ำสุดท้ายจะไม่สามารถเดินชมได้ เพราะต้องล่องเรือชมถ้ำโดยการนอนราบไปกับเรือเป็นระยะทางประมาณ 800 เมตร เป็นอะไรที่สร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนที่ได้เข้าไป ภายในถ้ำช่วงที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมได้ตามปกติ จะมีหินงอกหินย้อยระยะทาง 4 กิโลเมตร คือ ถ้ำเจ้าสาว ถ้ำรากไทร ถ้ำคนทันที่สวยงามมากๆ ซึ่งถึงตอนนี้ก็ยังมีการก่อตัวของหินอยู่ เป็นความสวยงามทางธรรมชาติที่ต้องไปชม ตำนานพญากอบ นานมาแล้วมีเจ้าฟ้าองค์หนึ่งชื่อว่าพญากอบเป็นบุตรท้าวภุชงค์ราชานาคราช ผู้มีบุญญาธิการและมีความเชี่ยวชาญในทุกๆด้าน จนพญานาคทั้งเมืองบาดาลต้องสยบเพราะอำนาจบารมีของพญากอบมีรูปร่างที่ใหญ่มาก กายยาวประมาณ1 โยขอ มีเกล็ดขาวดังไข่มุกในตาสุกแดง ครั้นเมื่อท่านโตขึ้นก็ได้เดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆตามประสาวัยรุ่น จนกระทั่งได้พบรักกับนางสีขัน ทั้งสองจึงตกลงปลงใจอยู่ด้วยกัน ไม่นานนักนางสีขันก็ตั้งครรภ์พญากอบพยายามหาที่อยู่มีภูมิทัศน์งดงามและปลอดภัยให้กับนางสีขันเพื่อรอคลอดบุตร และที่นั่นก็คือถ้ำเลเขากอบในปัจจุบัน โดยพญากอบได้ใช้อิทธิฤทธิ์ของตนเผาผลาญเจาะหินจนเป็นถ้ำที่มีน้ำไหลผ่าน ภายในถ้ำเต็มไปด้วยอัญมณีและมีสัตว์ต่างๆ อาศัยอยู่มากมายหลายชนิด รวมทั้งหินงอกหินย้อยงดงามเหมือนมีชีวิตเป็นรูปทรงต่างๆสวยดังมรกตหยดน้ำ และเมื่อพญากอบหาที่พักให้กับนางสีขันได้เรียบร้อยแล้ว ทั้งสองก็สัญญาว่าจะรักกันตลอดไป แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อยักษ์หูแกงบิดานางสีขันได้ตามมาหาจนพบ ขณะทั้งสองกำลังพลอดรักกันอยู่ในถ้ำยักษ์หูแกงไม่พอใจมากคิดจะฆ่าพญากอบซึ่งเป็นลูกเขย โดยใช้ไฟพ่นใส่ โชคดีที่พญากอบหลบหลีกได้ทัน ทำให้ลูกไฟที่พ่นออกมาไปถูกภูเขาจึงเกิดเป็นเขาหัวแตกขึ้น ส่วนนางสีขันตกใจกลัวในการต่อสู้ จึงหนีขึ้นไปอยู่บนหน้าผาเพื่อเฝ้ารอคอยผู้เป็นสามี จนได้ชื่อว่าผานางคอย ทางด้านพญากอบต้องการที่จะแก้แค้นยักษ์หูแกง แต่พอรู้ว่าเป็นพ่อตาของตัวเองก็หนีไปไม่กล้าทำร้าย โดยพญากอบจะซ่อนตัวทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้ยักษ์หูแกงตามมาหาใดหินพบ ไม่นานหลังจากนั้นนางสีขันก็ได้คลอดบุตรออกมาเป็นงูจำนวน 80,000 ตัว หากเมื่อใดที่พ่อแม่ลูกได้มาพบหน้ากัน ถ้ำก็จะเรื่องรองไปด้วยแสงเพชรนิลจิดา และผู้คนบริเวณนั้นก็จะพบความสุขความเจริญ